ต่ายกดแชร์กดของขวัญเป็นค่าครู และพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจง1ข้อค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา พิมพ์ชื่อมานะคะ และพิมพ์
จัดของขวัญมานะแล้วเดี๋ยวดูให้
คำถามมา 1ข้อเฉพาะเจาะจงการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาค่ะ
เอาเข้ามากันนะ ก็อย่างที่บอกพวกเจ้าทั้งหลายว่า
ค่ะ
นี่ใกล้ยุคภัยมหาสงครามใหญ่แล้ว เขาบอกว่าอะไรนะ อิสราเอลเจอศึกเก้าแนวรบเขาบอกว่าอิสราเอลจะไม่แพ้แต่ผมไม่เชื่อผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดมันใช้นิวเคลียร์กันขึ้นมาไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งหายแน่ หายทั้งประเทศแน่ๆมาดูอาการแล้ว นะแล้วใหญ่เท่ากับโคราชนี่ไม่ธรรมดานะจัง
อืม
นะประเทศใหญ่เท่าโคราชเนี่ยมีประชากร9ล้านคนหารกล้าสู้กับ80ล้านเนี่ยน่าคิดแล้วนะ
อืม
เข้ามากันตอนนี้ทองก็แพงแล้ว